สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Gold Tonight by MTS Gold เริ่มต้นสัปดาห์กับราคาทองคำที่ปรับตัวลงมาอยู่บริเวณ 1,310 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ โดยในวันนี้เช่นเดิมครับ เราได้รับเกียรติจากนายแพทย์กฤชรัตน์ หิรัณยศิริ ประธานกรรมการบริหารบริษัทในเครือ MTS Gold แม่ทองสุก จะมาวิเคราะห์ทิศทางทองคำกันในวันนี้ครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สิงเจียอยู่อีสิงเนียฮวกใช้นะครับ ขอให้มีความสุข ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรือง ในธุรกิจกิจการทั้งหลายทั้งปวงและที่สำคัญขอให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ การลงทุนในทองคำสำหรับวันนี้เนี่ย เห็นราคาทองคำปรับตัวลดลงมาทั้งที่ เป็นวันช่วงเข้าสู่เทศกาลตรุษจีนนะครับ วันนี้ก็จะเห็นราคาทองคำค่อยๆปรับตัว ลดลงมาตั้งแต่เช้าจากระดับ 1,317 จนมาชนที่ 1,310 ซึ่งเป็นแนวรับระยะสั้น แนวแรก บริเวณเส้นค่าเฉลี่ย 12 วันของนักลงทุนรายวันครับ เพราะวันนี้ตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญยังไม่มีอะไรที่ สำคัญมากมายที่จะออกมานะครับ สำหรับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย สิ่งที่เหนือความคาดหมายก็คือ ตัวเลข Non-Farm Payroll ออกมาดีกว่าที่คาดมาก ก็เลยมีแรงเทขายรวมทั้งผสมปนเปจากแรงขายจาก SPDR ด้วยกว่า 6 ตัน ตรงนี้กดดันครับทำให้ราคาทองคำเมื่อวันศุกร์ ร่วงหลุดระดับ 1,320 มาปิดที่ 1,317 แล้ววันนี้ทั้งวันก็ ปรับตัวลดลงมาจนอยู่ที่ 1,310 เหรียญ ในเชิงของปัจจัยพื้นฐานจะเห็นว่า ค่าเงินดอลลาร์เองก็ ยัง ค่อนข้างทรงตัว ไม่ได้แข็งขึ้นมากมายเท่าไหร่นะครับ ดอลลาร์อินเด็กซ์อยู่บริเวณ 95.5 บวกลบ 95.7 แต่ว่าราคาทองคำร่วงลงมาจากแรงเทขายทำกำไร ซึ่ง MTS Gold ได้เคยบอกแล้วว่าน่าจะมีช่วงของการปรับฐาน แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าวันไหนนะครับ ปรากฏว่ามาเป็นการปรับฐานในช่วงตรุษจีนพอดีเลย ในเชิงของเทคนิคเนี่ย ราคาต้องถือว่ายังไม่เสียทรงนะครับ อย่างที่ผมเรียนแล้ว บริเวณ 1,309 เหรียญเนี่ยบวกลบ จะเป็นแนวรับเส้นค่าเฉลี่ย 12 วันของนักลงทุนรายวัน ตรงนี้ต้องถือว่าเป็นด่านแรก ที่นักลงทุนระยะสั้น น่าจะเข้าซื้อนะครับ สำหรับการที่จะเข้าซื้อเราก็ต้องดูว่า ถ้า position ที่อยู่ในมือนั้นมีเยอะ ก็อาจจะรอไว้ก่อนแต่ว่าถ้าไม่ค่อยมีพอร์ตว่างจุดนี้เป็นจุดที่น่าเข้าซื้อมาก จุดที่สองถ้าเกิดหลุด บริเวณ 1,310 เป็นด่านที่สำคัญที่สุดคือ 1,300 เหรียญถ้วน หรือบริเวณ 1,298 ครับ ตรงนี้เป็นบริเวณเส้นค่าเฉลี่ย 30 วัน ซึ่งเป็นด่านที่สำคัญมากที่ต้องไม่หลุดนะครับถ้าหลุดก็อาจจะทำให้ ทิศทางที่เป็นขาขึ้นอยู่เปลี่ยนทรงก็เป็นไปได้ แต่ว่าในขณะนี้ในเชิงของการวิเคราะห์ทางด้านเทคนิคมองว่า ราคาน่าจะสามารถยันอยู่แถวบริเวณนี้ได้ในวันนี้เป็นอย่างน้อยครับ ในเชิงกลยุทธ์การลงทุนก็ยังคงแนะนำให้เข้าซื้อบริเวณแนวรับนะครับ แล้วก็รอขายเมื่อราคาดีดตัวสูงขึ้น ฉะนั้นในเชิงของกลยุทธ์แล้วก็บอกว่า buy on dip sell on rally ครับ สำหรับ Gold Futures หรือ Gold Online Futures ที่เป็นซีรีส์ GOH ก็จะมี แนวรับที่บริเวณ 1,313 บวกลบแถวๆนี้นะครับแล้วก็ แนวต้าน 1,324 ก็ต้องถือว่า บริเวณนี้กำลังเข้ามาทดสอบแนวรับทั้งในระยะ ของ Gold Spot แล้วก็ Gold Future Series GOH ของเมืองเราบ้านเรา ฉะนั้นในเชิงของ การลงทุนตอนนี้ก็ เป็นกลยุทธ์ที่ซื้อสะสมต้องดูพอร์ตด้วยอย่างที่ผมเรียนแล้วนะครับ นั้นก็หวังใจว่านักลงทุนจะเข้าใจ ระบบการลงทุนในทองคำ ได้เป็นอย่างดีผ่านทาง Facebook ทาง Gold Tonight by MTS Gold หรือทาง MTS Gold แม่ทองสุขครับ อย่าลืมนะครับว่าการลงทุนทองคำนั้นบางทีก็จำเป็นที่ จะต้องบริหารความเสี่ยง รอดูจังหวะและโอกาสที่จะเข้ามา ไม่ ผุมผามเข้าไปรับซื้อหรือขายตลอดเวลาไม่จำเป็นครับ สิ่งที่สำคัญการบริหารความเสี่ยงและการบริหารเงินลงทุนนั้น จำเป็นอย่างยิ่งและที่จะต้องมีวินัยในการลงทุน ฉะนั้นในเชิงวันนี้ก็ขอให้ท่านนักลงทุน โชคดีมีกำไรในการลงทุนซิงเจียอยู่อีซิงนี้ฮวกใจ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับคุณหมอครับ ก็อย่างที่คุณหมอบอกนะครับ ราคาทองคำได้ปรับลงมาถึงบริเวณแนวรับแรกที่ระดับ 1,310 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ จากแรงเทขายของ SPDR และตัวเลขเศรษฐกิจที่ดีขึ้นในวันศุกร์ โดยแนวรับทางจิตวิทยาต่อไปจะอยู่ที่ระดับ 1,300 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ส่วนกลยุทธ์ช่วงนี้นั้น คุณหมอแนะนำให้นักลงทุนเข้าซื้อเมื่อราคาเข้าใกล้บริเวณแนวรับ และขายทำกำไรเมื่อราคาพุ่งสูงขึ้น โดยจะเน้นไปที่การซื้อสะสมนะครับ ขอบคุณนักลงทุนทุกท่านที่ติดตาม พบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 3 ทุ่ม กับรายการ Gold Tonight by MTS Gold ทางช่องทาง Facebook และ YouTube ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีในการลงทุน ซินเจียอยู่อีซินนี่ฮั่วไช้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ